สวัสดีครับ คุณผู้ชมก็ได้เวลาของสาระบันเทิงเชิงสร้างสรรค์กับข่าวศิลปะวัฒนธรรมและบันเทิงพร้อมที่ผม อิฐ พิชญ์ชาญในวันแรกของสัปดาห์อย่างนี้แล้วนะครับ ซึ่งวันนี้เราก็มีข่าวสารกิจกรรมดีๆมาฝากกันอย่างหลากหลายเช่นเคยครับ ไปเริ่มข่าวแรกกันเลยนะครับ กับการแสดงนาฏศิลป์ชั้นสูงอันทรงคุณค่าของไทยอย่างโขนเฉลิมพระเกียรติชุดพระลักษมีสีดาอีกหนึ่งโครงการดีๆที่จัดขึ้นเพื่อเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถสนองพระราชสวนีของพระองค์ท่านที่ทรงอยากให้ช่วยกันอนุรักษ์สืบสานศิลปะการแสดงนี้ให้อยู่คู่กับแผ่นดินไทยตลอดไปอย่างโขนเฉลิมพระเกียรติครับ
งดงามน่าชมและถ่ายทอดศาสตร์ศิลป์แห่งนาฏศิลป์ชั้นสูงของไทยอย่างโขนได้ไม่ด้อยกว่ามืออาชีพเท่าไหร่เลยนะคะสำหรับการแสดงโขนเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถชุดพระลักษมีสีดาของน้องๆนักเรียนโรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒประสานมิตรฝ่ายมัธยมโดยตัดตอนสำคัญที่เกี่ยวกับนางสีดาในมหากาพย์รามเกียรติ์มาร้อยเรียงแสดงสี่ตอนด้วยกันเพื่อเป็นการยกย่องเชิดชูเกียรติผู้หญิงที่มีความซื่อสัตย์มั่นคงในความรักได้แก่พระลักษมีจุติเมื่อพระลักษมีลงมาจุติเป็นนางสีดาในโลกมนุษย์ตามพระบัญชาของพระอิศวร ลักษีดาเป็นต้นกำเนิดของศึกระหว่างพระรามกับทศกัณฐ์เมื่อทศกัณฐ์เห็นนางสีดาเกิดหลงไหลในความงามประดุจดั่งนางฟ้าบนสวงสวรรค์จึงใช้กลอุบายแปลงกายหลอกล่อลักพาตัวนางสีดาไปยังกรุงลงกา สีดาผูกศอนางสีดายอมปลิดชีพของตัวเองด้วยการผูกคอตายถ้าหากต้องตกเป็นเมียของทศกัณฐ์อันไม่ใช่ชายที่ตนรัก และตอนสีดาลุยไฟหลังพระรามชนะศึกนำนางสีดากลับมาแล้วนางสีดาก็ได้พิสูจน์ความรักความซื่อสัตย์ที่มีต่อพระรามด้วยการยอมตายเข้าไปในกองไฟจนเกิดปาฏิหาริย์มีดอกบัวมารองรับนางสีดาค่ะ นอกจากการแสดงโขนแล้วนะคะน้องๆนักเรียนโรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒประสานมิตรฝ่ายมัธยมก็ยังแสดงความสามารถอื่นๆให้ได้ชมกันด้วยไม่ว่าจะเป็นการบรรเลงดนตรีวงมหาดุริยางค์ที่ผสมผสานเครื่องดนตรีสากลและเครื่องดนตรีไทยทั้งระนาดซอและวงขิมหมู่ นาฏศิลป์ระบำรำฟ้อนต่างๆรวมถึงการขับกล่อมบทเพลงลูกกรุงบทเพลงอมตะของไทยอีกหลายๆบทเพลงด้วยล่ะค่ะ
จากนาฏศิลป์ชั้นสูงอันทรงคุณค่าของไทยก็เปลี่ยนไปชมคอนเสิร์ตกันบ้างนะครับกับคอนเสิร์ตที่น่าจะถูกใจเหล่าจิ๊กโก๋จิ๊กกีรุ่นใหญ่ทั้งหลายอย่างคอนเสิร์ตโกหลังวังของศาลาเฉลิมกรุงครับ
จัดคอนเสิร์ตสนุกสนุกโกหลังวังเอาใจจิโกจิกิรุ่นใหญ่ยุค หกสิบ หรือยุคที่วังบุรพาเป็นแหล่งรวมพลหนุ่มสาววัยรุ่นคนทันสมัยช่วงปีพศ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า ถึง สองพันห้าร้อย ที่มาของคอนเสิร์ตมาเป็นปีที่ สิบเก้า แล้วนะคะ ซึ่งปีนี้ก็ยังคงมีศิลปินคุณภาพรุ่นใหญ่มากมายขนบทเพลงสากลสุดฮิตยุคนั้นไปถ่ายทอดให้ได้หวนรำลึกถึงอดีตอันสนุกสนานเต็มไปด้วยสีสันอีกเช่นเคยโดยเฉพาะเพลงของราชาร็อกแอนด์โรลเอลวิส เพรสลีย์ที่ดังสุดๆในช่วงนั้นหลายๆเพลงจากนักร้องหลายๆคน ขณะที่วิรัตอยู่ถาวรหัวหน้าวงเฉลิมราชที่งานนี้ไม่ได้แค่ไปควบคุมวงแต่ยังโชว์ลีลาเล่นกีตาร์และร้องเพลงของจิมมี่คลาตันอย่าง Another Sleepless Night ให้ฟังกันด้วย
Throughout that sleepless night, no matter what I do.
ส่วนแม่เมาส์สุดาชื่นบานก็นำเพลง Look for a Star ของ Kelly Mine ไปโชว์ลีลาแบบไม่แคร์อายุ
There is someone waiting to guide you. Look for a star.
นอกจากนั้นก็ยังมีเหล่านักร้องรุ่นใหม่จากเวทีประกวดร้องเพลงของศาลาเฉลิมกรุงไปมอบความสุขความสนุกผ่านเสียงเพลงยุค หกสิบ อีกด้วยค่ะ
ต่อเนื่องด้วยเรื่องของคอนเสิร์ตกันไปอีกหนึ่งคอนเสิร์ตเลยนะครับ กับคอนเสิร์ตการกุศลของวงดนตรีที่แฟนเพลงวัย สี่สิบ up ยังประทับใจอย่างวง Pink Panther เสือสีชมพู กับคอนเสิร์ต Pink Panther สายลมแห่งรักครับ
จัดคอนเสิร์ตขับกล่อมบทเพลงหวานๆซึ้งๆผ่านเสียงร้องนุ่มๆเอาใจคอเพลงรุ่นใหญ่มาตลอดเป็นประจำทุกปีเลยนะคะสำหรับวิชัยบุญยยันและวง Pink Panther โดยครั้งนี้ใช้ชื่อว่า Pink Panther สายลมแห่งรักและตามชื่อเขาก็ขนเพลงรักไปร้องสร้างความเคลิบเคลิ้มให้ฟังกันกว่า สามสิบ บทเพลงตลอดเวลาคอนเสิร์ตกว่า สาม ชั่วโมงเลยเลยค่ะไม่ว่าจะเป็นเพลงดังกลับมาเถิดที่รัก เพลงลูกกรุงอมตะแสนหวานอย่างลมสวาทที่ได้นำมาเรียบเรียงเสียงประสานใหม่เพื่อคอนเสิร์ตครั้งนี้โดยเฉพาะด้วย นอกจากนั้นก็ยังมีศิลปินรับเชิญไปร่วมสร้างสีสันอีกหลายต่อหลายคนรวมถึงหนึ่งในสองนักร้องคู่ดูโอประสานเสียงยุคแรกๆของเมืองไทยที่โด่งดังสุดๆ The Hot Pepper Singer อย่างผุสดีเอื้อเฟื้อในเพลงดังลมรักเพลงนี้ด้วยค่ะ ซึ่งงานนี้นอกจากจะได้อิ่มไปกับเสียงเพลงแล้วก็ยังได้อิ่มบุญกันด้วยนะคะ เพราะรายได้ส่วนหนึ่งมอบให้โครงการพัฒนาอาคารและจัดหาเครื่องมือแพทย์เพื่อผู้ป่วยยากไร้โรงพยาบาลรามาธิบดีอีกด้วยค่ะ
แล้วก็มาถึงช่วงที่หลายๆคนรอลุ้นกันอยู่นะครับ อย่างคำถามร่วมสนุกประจำสัปดาห์ที่เว้นว่างหลายสัปดาห์เลยครับ เพราะมีการถ่ายทอดต่างๆ แต่วันนี้เรามีมาให้ร่วมสนุกกันอีกครั้งแล้วครับ
คำถามร่วมสนุกประจำสัปดาห์นี้เราก็ขอถามเกี่ยวกับการแสดงโขนเฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถของโรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒประสานมิตร ฝ่ายมัธยม ที่เรานำมาให้ชมกันในวันนี้ว่า มีชื่อชุดอะไร ระหว่างข้อ หนึ่ง ชุดลักษมีสีดา ข้อข้อ สอง ชุดพระลักษมีสีดา หรือข้อ สาม ชุดรามเกียรติ์พระลักษมีสีดา ทราบคำตอบแล้วก็ส่งมาตามที่อยู่เดิมที่ขึ้นอยู่นี้นะคะ เรามีของรางวัลที่น่าเป็นเจ้าของรออยู่หลากหลายเลยแหละค่ะ ทั้งชุดของที่ระลึกจากการแสดงโขนดังกล่าว ประกอบด้วย กระเป๋าผ้า เสื้อยืดสีน้ำเงิน และพวงกุญแจเก๋ๆจำนวน สาม รางวัล รวมถึงซีดีเพลงอัลบั้มล่าสุดเรนโบว์ของวง Slot Machine อีกด้วยค่ะ
ทราบคำตอบแล้วก็รีบส่งกันเข้ามานะครับ แต่สำหรับตอนนี้ไปชมกันดีกว่าว่าวันพรุ่งนี้จะมีการจัดงานจัดกิจกรรมอะไรที่น่าสนใจให้เลือกไปเที่ยวไปพักผ่อนกันบ้างไปชมกันในช่วงพรุ่งนี้ไปไหนครับ
งาน Book Festival สองพันสิบสี่ ที่ศูนย์การค้าแฟชั่นไอแลนด์ ต่อด้วยงาน Bangkok International Grand Motor Sale สองพันสิบสี่ ที่ไบเทคบางนา ปิดท้ายด้วยนิทรรศการรูปลักษณ์แห่งพุทธบูชาที่ศูนย์การค้า River City ค่ะ
มาถึงตอนนี้ได้เวลาคงต้องลากันไปอีกแล้วล่ะครับ เพราะว่าเวลาหมดลงแล้วครับ กลับมาพบกันใหม่อีกครั้งในวันพรุ่งนี้เวลาเดิมนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ